เชื่อไหมไปดูคลิปนี้อยู่เป็นผู้โชคดีจริงๆนะครับผมบอกก่อนนะโชคดีสุดๆเลยอ่ะถ้าไม่เชื่อตามมาครับวันนี้ แล้วผู้โชคดีคนนั้นคือใครรู้ป่ะ คือเจ้าของรถ Honda Civic เอฟ อี คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ เป็นรุ่นตัว อี แอล ปี สองพัน เอ่อต้องบอกก่อนคือปีจดจดทะเบียนเนี่ยยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ปีผลิตเนี่ยยี่สิบเอ็ดจดทะเบียนยี่สิบสองนะครับผู้โชคดีคันนี้นะ ไมล์ก็อยู่หลักหมื่น อ่าหมื่นต้นๆนะครับคือวิ่งมาระยะนี่ค่อนข้างน้อยเลยผู้โชคดีไหมอันนี้ถือว่าเป็นสภาพรถที่โชคดีมากๆนะครับคือมีการรับประกันโครงสร้างระดับห้าดาวจาก Inspection นะครับประเทศญี่ปุ่นด้วยนะเป็นรถ คือเป็นรถญี่ปุ่นก็ต้องตรวจที่ญี่ปุ่นนะครับบริษัทชั้นนำด้วย โอเค มาเข้านี่ดีกว่าตัวรถใครที่ต้องการรถ C segment นะครับหรือว่ารถที่มันขนาดใหญ่แล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งเลยเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างเนี่ยเขาขับทำมาค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่แล้วนะครับบรรจุคนก็ห้าท่านนั่งสบายๆเลยนะครับแล้วเบาะเขาโคตรนิ่มเลยนะ อ่ะก่อนที่จะเข้า ตัวเจาะลึกเนี่ย มาดูสภาพสีรถกันก่อนนะครับสภาพสีรถคันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีความตัดดำอันนี้แต่งเพิ่มด้วยนะนะครับแต่ก่อนที่จะไปแต่งเพิ่มผมบอกก่อนไฟตัวนี้เห็นไหม โปรเจคเตอร์นะครับไฟ แอล อี ดี เกือบหมดแล้วนะอ่าสีเดิมโรงงานนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกเห็นไหมหรือเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์นะครับชุดแต่งเสริมที่มูลค่าหลักหมื่นนะครับเป็นตัวนี้ นี่นะครับไม่ใช่ตัวเดียวหลักหมื่นนะคือมีรอบคันเลย นะครับมีรอบคันด้วยนะ อ่านี่คือแต่งเสริมนะครับคือด้านหน้าของคันนี้มันจะเปลี่ยนมาตรงเห็นไหมเปลี่ยนชุดนี้มา อ่าเปลี่ยนมานะครับผมมีความรู้สึกนะว่ามันดูสปอร์ตขึ้น ดูมีความผู้ใหญ่ขึ้นต่อมา เรื่องของล้อแม็กนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมบอกแล้วคันนี้สภาพโคตรเดิม คือนางฟ้า สมคำล่ำลือพูดแค่นั้น นะครับอ่ะดูสเปคยางก็เป็นขอบสิบหกนะครับอันนี้เป็นของโรงงานนะแล้วก็ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า นะครับอันนี้คือสเปคโรงงานเลยใครที่จะไปใส่ล้อแม็กนะครับก็สามารถเอาตัวนี้ไปต่อยอดได้นะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม หรือใครจะไป up size ก็ได้นะสิบเจ็ดก็สวยนะครับใส่เคยใส่สิบเจ็ดละก็สวยไปอีกแบบนึง อ่ะ กระจกบ้างนะครับเทคโนโลยีเขาเริ่มมาแล้วนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะ นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมเป็น แอล อี ดี ด้วยก็ แอล อี ดี เกือบหมดนะผมว่า อ่ะส่วนถัดมาที่ผมรู้สึกว่ามันสวยนะคือเห็นไหมเขาเก็บ detail อ่ะ อ่าโครเมียมลากยาวนะครับประตู แล้วก็นี่ น้องอัน มันเหมือนโทรศัพท์อะเห็นไหม อืม แค่กด ระบบอะไรไม่รู้แต่ผมกดแล้ว ชอบนะครับกดล็อกกดเปิดสบายไหม อ่านว่าสบายไหม
สบายครับ
สบายไม่ต้องกดก็เปิดได้นะจริงๆแค่เอารีโมทมาใกล้ๆเนาะ โอเคประตูหลังไม่มี นะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนใน ระบบของ บี เอ็ม อ่ะ นะครับคล้ายๆกันด้านหลังไม่มีนะอ่าด้านหลังยังต้องใช้กุญแจเปิดอยู่ นะครับนี่ เห็นไหม ต่อมาดีกว่า อ่าล้อหลังสเปคเหมือนล้อหน้านะสเปคเหมือนล้อหน้านะครับอ่ะ ดูด้านหลังนี่ว่าเรามาจัดด้านหลังนี่ว่าเอาไป นี่นี่แผ่นกล้องมุมนี้ดีกว่านะครับผมเชื่อว่าถ้ามุมนี้ผมหล่อ อ่ะ <laughs> อันนี้อันนี้ดีไหม
นั่งชมตัวเองนะ
นั่งชมตัวเองแล้วด้านหลังก็เป็นไฟโคมเดิมนะครับใครที่หาสเปคนี้อยู่คุ้มนะผมบอกก่อนนะอ่ะโคมเดิมแล้วก็เอ่อมันแบ่งสองส่วนนะครับด้านหลังก็ชุดแต่งตัวนี้เห็นไหมมูลค่าหลักหมื่นนะนะครับรวมๆกันก็หลักหมื่นด้านข้างก็มีผมลืมบอกนะครับอันนี้คือเรียกว่าสปอยเลอร์แบบ ducktail นะ นะครับคือมีความยืดแล้วก็เป็นตัวนิดๆนะครับด้านล่างก็จะมีชุดแต่งนะข้างๆก็มีน้องอั๋นลืมพี่ลืมบอกเมื่อกี้ด้านข้างก็มีนะครับอันนี้หลักหมื่นนะ อ่าให้ไปเลยระบบความปลอดภัยแน่นอนครับไฟเบรกนะครับไฟด้านล่างทับทิมเซ็นเซอร์ถอยสองจุด อ่าแล้วก็มีพวกเอ่อโลโก้นะครับตัวนี้ ความปลอดภัยเอเขาเรียกว่า ความสะดวกสบายเริ่มเข้ามาแล้วกดปุ๊บเด้งเลย อ่าเห็นไหมเอามือดันขึ้นมาได้แล้ว เอามือดันขึ้นมาได้แล้วดูโครงสร้างเขาเดิมมากเลย ด้านในก็ตามสไตล์ Civic เลย ไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าคนก็รู้อยู่แล้ว นะครับสภาพแบบนี้เลย ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ อ่ะไปดูด้านในดีกว่าเพราะว่าจุดเด่นมันน่าจะอยู่ด้านในนะครับด้านนอกนี่เด่นทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเด่นแบบไหนบ้างบ้างแล้วผมจะถือทำไมวะเนี่ย อ่ะ โอเค ไปเดินด้านด้านในดีกว่านะครับเดี๋ยวตามมาดูกันสดๆเลย เคยเห็นแบบว่าคลิปไม่ค่อยได้ตัดต่อไหมนี่แหละครับผมเลย อ่าไม่ตัดต่อไม่ค่อยตัดต่อนะนี่เลยผมเลยนะครับดูแผงนะแผงผมชอบโชว์แผงนะ แผงประตูที่คนใช้ใช้เยอะๆนะครับมือสองสภาพเป็นอย่างนี้เลยอันนี้คืออะไรหนังเหรอ อ่าดูครับระบบออโต้สองบานนะครับแล้วก็พวก central lock พวกระบบปรับพับไฟฟ้านะครับอยู่ดีสภาพแบบว่า ไม่มีตำหนิว่ะผมว่าไม่ค่อยมีนะคันนี้ อืม แถบเถิบอะไรแบบโอ้โหคือสวยมากอะน้องอ่านรู้ไหม พี่ลืมบอกอะไรไปเว้ย นี่ คันนี้ส่วนลดเป็นแสน เป็นไงผมบอกแล้วคุณไม่ดูคลิปนี้คุณพลาดมากๆเลยนะครับไปตามทำไมไปตามหาในเว็บไซต์ทำไมนะครับในเมื่อผมกำลังอธิบายอยู่รถเป็นแสนนะคันนี้ อ่าไม่ใช่ราคาเป็นแสนเอ้ยไม่ใช่ราคา อะไรของผมวะเนี่ยต่อมาเลย นะครับคันนี้ก็ระบบ push start อยู่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ นะดูดูระบบระบบระบบเอ่อหน้าจอมาดู เดี๋ยว จับให้ ระบบหน้าจอคันนี้คุณพี่ครับ ให้ตายเถอะโรบิน นะครับ ระบบหน้าจออันนี้แจ้งเตือนน้ำมันเตือนนะครับ แล้วก็ไมล์อยู่หมื่นกว่านะปุ่ม entertain ต่างๆอยู่ครบนะ มี voice พูดด้วยนะ อ่าสะดวกสบายมี voice พูดนี่ push control นะครับ นี่เห็นไหม การเออวิ่งตรงเลนน่ะ เนี่ยเห็นไหมระบบมันเยอะมากเลยคุณพี่ มาต่อที่พวกเครื่องเสียงดีกว่า อ่ารถราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้เจ็ดแสนนิดๆเฮ้ย วิทยุนะ
สรรคำมากล่าว
ตัวนี้ก็เสียงเฮ้ยเบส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 มานะ อ่ะดูดูกลิ่นไอ กลิ่นไอวะดูกลิ่นไอความเป็นแบบ เมื่อก่อนใครเคยเห็นแบบนี้ไหม แอร์อะไรอ่ะ เอาคุณเคยเห็นไหมแอร์สภาพแบบนี้เอาช่วยคอมเมนต์กันหน่อยว่า อันนี้มันออกแบบเหมือนอะไรนะครับ ผมว่ามันเหมือนลำโพงนะ แต่พอไม่พอดูใกล้ๆไม่ใช่มันคือแอร์นะ ดีไซน์มาแบบไม่เหมือนใครเพื่อนเลยอ่ะมันตรงไปเลยเห็นไหม ยาวตรงไปมันลักษณะคล้ายๆรถไฟฟ้าคันหนึ่งเนาะ อ่าลักษณะคล้ายๆรถไฟฟ้านะครับเอามาดูระบบควบคุมกันบ้าง โหมดปรับตรงนี้นะ อ่านะครับ หน้าจอเป็นพวก <coughs> จอ แอล อี ดี ขึ้นมาแล้ว ลมแอร์ เออคือแบบว่ามันมันคือผมว่ามันมันมันเกินไปอ่ะคันนี้มันเกิน คือมันมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะคาบเกี่ยวกับรถน้ำมันกับไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่าคันนี้มันเหมือนรถไฟฟ้าคันหนึ่งเลยนะครับระบบเกียร์ก็เป็นออโต้แบบ ซี วี ที เนาะ อ่าก็ชุดเกียร์ก็ คือสภาพมันมันคล้ายๆป้ายแดงอ่ะมันไม่ต่างอะไรกับป้ายแดงเลยผมเดาแค่นั้นนะนะครับคุณพี่ได้ส่วนลดเป็นแสนเลยนะคันนี้แล้วรถจริงนะ ถ้ารถไม่จริงนะผมบอกก่อนนะครับคือผมทำรีวิวมาเนี่ยส่วนลดบางคันเป็นหลักหมื่นก็มีนะครับแต่คันนี้ผมกล้ายืนยันเลยว่าลดหลักแสน ลดราคาไปเลยไม่ต้องมีเงื่อนไขไม่ต้องเอาเงื่อนไขมาคุยกันนะครับลดไปเลย หนึ่งแสนกี่หมื่นบาทนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะครับเอาต่อมาเลย ความสะดวกสบายนะครับก็จะมีเรื่องของ Econ Mode คือมันก็ตัดระบบพวกพลังงานอะไรพวกนี้ออกไปหน่อยนะครับเบรกพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วความแบบ สปอร์ตจริงๆอ่ะดูดูสีของเบาะ อ่าแล้วดูการปรับอ้าวโอ้โหแอบเสียดาย อันนี้ยังไม่เป็นไฟฟ้า อี แอล ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับปรับธรรมดานะ แอบเสียดายนิดๆโอเคแต่ก็โอเคนะไม่ได้ คือไม่ได้ติอะไรมากมายนะครับ เบาะก็สวยนะสภาพโอเคอยู่ อ่าพวงมาลัยก็โอเคนะอยู่ในสัดส่วน เหมาะเจาะนะครับโอเคด้านหลังไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าด้านหลังเอาเอากล้องซูมเข้าไป นะครับ อ่ากล้องซูมเข้าไปด้านหลังสภาพประมาณนี้เลย แต่ผมบอกเลยระบบความปลอดภัยเขาแน่นคันนี้อ่ะด้านหลังโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องคันนี้ดีกว่า นะครับพูดกันมาเยอะแต่ว่าช่างปอนเนาะ ช่างปอนเนาะ
ไม่เอาซะแล้ว
เอาดิเอานี่เดี๋ยวแป๊บนึงนี่
อ๋อเอาแล้ว
ดูคนอยู่แป๊บนึง ไอ้ช่างปอนช่างปอน เรียกเรียกเรียกแขกก่อน โอ้คันนี้ไม่มันเลยอ่ะ มันล็อกมันล็อกตัวไอ้นี่ไว้สี่พันรอบอ่ะ กล่องเดิมไง อ่ากล่องเดิมโรงงานจะล็อกสี่พันรอบรถใหม่ๆโอ้ไม่มันไม่มัน ไม่มันเลย คือไลฟ์สไตล์มันจะเหมือนพวกเอ่อซิตี้หนึ่งพันเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ย มันจะล็อกรอบไว้ประมาณ สี่พัน รอบนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ เกียร์ N หรือเกียร์ P อะไรเงี้ยมันล็อกรอบไว้มันเป็นระบบ safety ของเขาบอกแล้วระบบ safety เขาดีเอาอยู่นี่ อ้าว โอ้โห ไม่พูดเยอะเลยอันนี้ให้ดูอย่างเดียว ผมไม่พูดเยอะเลย คือของเดิมจริงๆเป็นประมาณนี้เลยไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลย อ่ะให้เขาเรียกว่าให้เสียงอ่ะคือบอกวิธีการดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีตำหนิเลยไม่มีจริงคันนี้ไม่มีตำหนิเลยแล้วรถ ราคาลงมาเป็นแสนอ่ะหลักหมื่นเท่านั้นคือน้ำมันเป็นเบนซินนะครับ โอ้ดูดิ สภาพ อ่ะไม่ต้องพูดแล้วบอกราคาเลยแล้วกัน บอกราคาไปเลยใช่ไหมผมต้องปิดฝากระโปรงไหม โอเคปิดฝากระโปรงนะ อืม คือคันนี้ต้องแจ้งก่อน คือต้องแจ้งก่อนราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยมันล้าน เขาเรียกว่าล้านต้นๆนะครับล้านต้นๆนะราคาป้ายแดงนะครับตอนนี้ราคาเหลือ ไม่ได้ราคาเหลือดิราคาหน้าร้านมาริโอเนี่ยตอนแรกเปิดอยู่แปดกว่านะครับแล้วก็ คือมันเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะที่ผ่านมาก็ลดลงมาแสนกว่าบาทนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในแคมเปญมีเวลาตัดสินใจจนถึง สิบเดี๋ยวนะยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับถ้าคลิปนี้เอ่อถ้าคุณดูตอนที่ยังไม่ถึงยี่สิบสองนะครับคันนี้ลดราคาเป็นแสนเลย นะครับคุ้มค่านะราคาหน้าร้านเนี่ยที่เปิดอยู่เนี่ยราคาเจ็ดเก้าห้าคุณพี่จำไว้เลยเจ็ดเก้าห้าโคตรถูกเลย อ่าเจ็ดเก้าห้าโคตรถูกเลยคุณพี่รับประกันสิบปีหรือ หนึ่งแสนกิโลนะครับมากกว่าสองร้อยสามสิบห้าชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หน้าห้องเครื่องช่วงล่างภายในห้องโดยสาร ชุดเกียร์ นี่ครับชิ้นส่วนพวกนี้จะอยู่ในรายการตรงนี้ อ่ะ คุ้มไหมถ้ายังไม่คุ้มผมให้อีกนะ ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะน้ำมันหมดกุญแจหายหรือว่าลืมกุญแจไว้ในรถหรือว่า อะไรนะติดรถติดลมติดหลุมติดอะไรพวกนี้ นี่ครับโทรบริการนี้ได้ฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายเป็นไงครับ ยังไม่พอนะครับ ค่ากังวลเรื่องค่าจัดค่าจองไหมไม่ต้องกังวลแล้วนะครับจัดฟรีจองฟรีส่งฟรีทั่วไทยนะครับไม่ใช่แค่ กรุงเทพและปริมณฑลนะ คือทั่วไทยเลยทั่วประเทศไทยเลยนะครับคุณอยู่จังหวัดไหนโทรหาเรานะครับเราจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องกังวลรถมีรับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับจากบริษัทญี่ปุ่น แค่นั้นเลยนะครับสนใจฝากติดต่อด้วยนะศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า เก้า เก้านะครับหรือคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับรีบหน่อยนะมีเวลาจำกัดนะครับคือเริ่มไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับจบวันที่ยี่สิบสองนะส่วนลดเป็นแสนเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับคุ้มค่าแน่นอนบ๊ายบาย